ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ชีวิตในพรีเมียร์ลีกที่เพิ่งเริ่มต้นของนายใหญ่ลิเวอร์พูลอาร์เนอร์ สล็อตในที่สุดลิเวอร์พูลก็ได้สัมผัสความพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกภายใต้ยุคของอาร์เนอร์ สล็อตโดยน้ำมือของหนึ่งในทีมเต็งหนีตกชั้นอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์3เกมแรกของนายใหญ่ชาวดัตช์เปิดตัวได้อย่างอลังการงานสร้างโดยเฉพาะในเกมแดงเดือดที่บุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงถิ่นด้วยสกอร์ท่วมท้น 3-0 พร้อมกับรูปเกมที่เหนือกว่าทุกตำแหน่งอย่างไรก็ตามสล็อตก็มาตกม้าตายกับการเปิดบ้านเจอกับทีมอย่างฟอเรสต์ซึ่งก่อนเกมจะเริ่มขึ้นกูรูทุกสำนักต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าทีมของนูโน่น่าจะโดนอย่างน้อย 2 ประตูหากแต่การได้เห็นฟอร์มอันยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลใน 3 เกมแรกนั่นทำให้นายใหญ่ของเจ้าป่าทำการบ้านมาอย่างดีและเขาสามารถใช้โอกาสอันน้อยนิดเปลี่ยนเป็นประตูพร้อมกับเก็บชัยชนะกลับบ้านได้อย่างสง่าผ่าเผย นี่คือบทเรียนสำคัญของสล็อตในการคุมทีมในอังกฤษเพราะไม่ว่าคุณจะเจอกับทีมระดับไหนของลีกแห่งนี้คุณก็สามารถแพ้หรือชนะได้พอๆกัน การเอาชนะแมนยูถึงถิ่นไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าหลังจากเกมนั้นคุณจะเก็บ 3 คะแนนได้ทุกนัดซึ่ง Nottingham Forest ได้ทำให้เห็นแล้วว่านี่คือเรื่องจริงเจอเก้นคล็อปก็เจอกับปัญหานี้แม้ว่าเขาเป็นหนึ่งในกุนซือที่ทุกคนให้การยอมรับและถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับลิเวอร์พูลแต่ชีวิตของเขาที่แอนฟิลด์นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายตลอดระยะเวลา 8 ปีครึ่งไม่เว้นแม้แต่เอริกเทนฮากคู่ปรับของสล็อตตั้งแต่ที่คุมทีมแข่งกันที่เอเรดิวิซีฮอลแลนด์ 3 ปีของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังเต็มด้วยเสียงวิจารณ์และทำท่าว่าจะไปไม่รอดอยู่หลายครั้งด้วยความพ่ายแพ้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ในครั้งนี้หากมองกันในแง่ดีมันอาจจะทำให้กุนซือชาวดัตช์ได้มองเห็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในแท็กติกของตัวเองรวมทั้งการประเมินคู่ต่อสู้ในเกมหน้าคงจะทำให้เขาและทีมงานต้องทำงานกันอย่างหนักมากขึ้นส่วนถ้ามองในอีกมุมหากสล็อตไม่สามารถใช้บทเรียนจากเกมนี้ไปพัฒนาทีมได้นั่นอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องประสบกับปัญหาในระยะยาวก็เป็นได้ นี่จึงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของอาร์เนอ สล็อตกับการทำงานในอังกฤษเขายังต้องเจอกับคู่แข่งเสือสิงห์กระทิงแรดอีกมากมายที่รออยู่แฟนบอลลิเวอร์พูลก็คงได้แต่ลุ้นให้ทีมของพวกเขากลับมาเข้ารูปเข้ารอยอีกครั้งจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมล่าสุดโดยเร็วเหมือนอย่างที่เจอร์เก้นคล็อปเคยย้ำเอาไว้ว่าเขามองเกมแบบนัดต่อนัดไม่คิดถึงอนาคตที่ไกลเกินไปและพยายามทำให้ทีมกลับมาเล่นให้ดีในเกมหน้าแล้วทุกอย่างจะตามมาเอง เฟอร์กิล ฟาน ไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลได้ออกมาเอ่ยถึงสาเหตุที่ทำให้ทีมของเขาถูกนอตติงแฮมฟอเรสต์บุกมาเชือดคาบ้านด้วยสกอร์ 0-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ก่อนอื่นเลยมันเป็นวันที่น่าผิดหวังมากแข้งชาวดัตช์กล่าวผลลัพธ์และการเล่นส่วนใหญ่นั้นถูกเร่งเกินไปเราเก็บบอลจังหวะ2ไม่ได้อยู่หลายครั้ง เรารู้ดีว่าพวกเขาบอลไดเรกขนาดไหน ดังนั้นเมื่อเล่นกับกองหน้าตัวใหญ่ บางครั้งคุณอาจสูญเสียโอกาสเข้าปะทะได้ และคุณต้องพร้อมสำหรับการเก็บบอลจังหวะ2และทุกครั้งที่มีบอลจังหวะ2มันเข้าทางพวกเขาเสมอ พวกเขามีจังหวะที่เอาชนะการปะทะอยู่หลายครั้ง และพวกเขาทำหน้าที่ได้ดีมาก ส่วนตัวเราเองเราไม่ดีพอ นั่นคือจุดที่น่าผิดหวัง มันยากสำหรับผมที่จะบอกว่าเกี่ยวกับการเบรกทีมชาติ ทุกคนกลับมาจากที่ต่างๆ และเล่นในแบบที่แตกต่างกันไป แต่ถึงอย่างนั้นผมคิดว่าแม้กระทั่งวันนี้ แม้ว่าเราจะไม่ได้เล่นได้ดีที่สุด แต่เราก็สร้างโอกาสได้ และมันควรจะดีขึ้นกว่านี้ ฟาน ไดค์กล่าว เจมส์ เพียสจากเดลติกเชื่อว่าดาร์วิน นูนเญซควรจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลมากกว่าสำหรับเกมที่พ่ายแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์แทนที่จะเป็นดิโก้โชต้าที่เพิ่งจะลงเล่นเต็มเกมกับทีมชาติโปรตุเกสก่อนเกมนี้ไม่กี่วันก่อน สาเหตุหนึ่งที่เพียสมองว่านูนเญซควรลงเป็นตัวจริงนั้นก็เนื่องจากว่าตลอด 2 สัปดาห์มานี้เขาฝึกซ้อมพิเศษและรักษาร่างกายให้ฟิตอยู่เสมอ และมีความพร้อมทางกายภาพแบบ 100% แต่ก็นั่นแหละการเปลี่ยนเขาลงสนามในนาทีที่ 60 และมีเวลาอยู่ในสนามประมาณ 30 นาทีแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้เลย นูนเญซไม่สามารถเสริมเกมรุกนิ่งเงียบและแทบไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลย หลังจากเข้าลงมาในสนามในเวลาที่เหลือ เดลิเมลเปิดเผยว่าสิ่งที่น่ากังวลของลิเวอร์พูลที่มาพร้อมกับความพ่ายแพ้ต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นก็คือการแก้เกมของอาร์เนอร์เฮดโค้ชของพวกเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลย และไม่ได้ช่วยให้ทีมดีขึ้นเลยในครึ่งหลัง 45 นาทีในครึ่งแรกสิ่งที่ชัดเจนของทีมหงส์แดงก็คือความเฉียบคมสำหรับแนวรุกในพื้นที่สุดท้าย นั่นคือสิ่งสำคัญที่อาร์เนอร์ควรที่จะแก้ไขแบบเร่งด่วนมากที่สุดในครึ่งหลัง แน่นอนเขาแก้ไขมันโดยการถอดเอาหลุยส์ ดิอาซออกและส่งโคดี้กัคโปลงไป และถอดเอาดิโก้โชต้าออกและส่งดาร์วิน นูนเญซลงไป แต่สิ่งที่เห็นตลอด 30 นาทีที่ 2 คนนี้อยู่ในสนามก็คือไม่ได้สร้างผลกระทบเชิงบวกอะไรเลยทั้ง 2 คน ในขณะที่นูนเญซเสียบอลหน้าปากประตูฟอเรสต์และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการเสียประตูในที่สุด ส่วนกัคโปเขาแทบไม่ได้ทำอะไรเลยตลอดเวลาที่อยู่ในสนามจนจบเกม CF.com รายงานว่าจังหวะที่อลิสซอนเบเกอร์เอ็ดใส่คอนเนอร์แบรดลีย์ในจังหวะที่ปล่อยให้คาลัมฮัสสันโอดอยหลุดมายิงประตูชัยได้ในเกมเมื่อวานนี้ จังหวะนี้เราจะเห็นเลยว่าอาลีตะโกนใส่แบรดลีย์พร้อมท่าทางประกอบที่ว่าไม่เห็นหรือว่าเขาถนัดเท้าขวา และปิดพื้นที่มุมยิงเท้าขวาให้ได้ จุดนี้นี่แสดงให้เลยว่าอาลีน่าจะรู้เลยนี่เป็นลูกเก่งของโอดอยเลยจริงๆ แสดงว่าข้อมูลที่เขามีนั้นยอดเยี่ยมเลยสำหรับการเผชิญหน้ากับคู่แข่ง โดยเฉพาะในแนวรุกแต่เชื่อว่าเขาน่าจะรู้ดีกว่าใครเลยว่าแนวรุกคนไหนของทีมถนัดเท้าอะไร และมีการศึกษามาหมดเลย ถามว่าแบรดลีย์ผิดไหมก็ผิดเต็มๆ เพราะนี่คือพื้นที่รับผิดชอบของเขา และเขาเอาไม่อยู่จริงๆ ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้แต่อยู่ตรงนั้น แต่แพ้ในการดวลและปล่อยให้โอดอยหลุดเข้าไปยิงได้ แต่ก็ต้องชมโอดอยด้วยที่ยิงได้สวยจริงๆ แต่ประเด็นที่จะบอกก็คือถึงในข้อมูลที่อาลีมีจริงๆ เพราะทีมงานน่าจะหามาให้หมดเลยในเกมนั้นๆ และจากที่ผ่านมาตลอดที่อยู่กับลิเวอร์พูลเขาน่าจะจดจำได้มากมายเลยว่าแนวรุกคนไหนลูกเก่งเป็นยังไง และถนัดเท้าไหนนะครับ พอกอสจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าในขณะที่อาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมลิเวอร์พูลกำลังแถลงข่าวหลังจากที่พาทีมหงแดงแพ้คาบ้านต่อทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่นั้นภาพตัดไปที่ผู้เล่นของฟอเรสต์ก็ฉลองกันดังลั่นห้องแต่งตัวทีมเยือนจนเสียงเล็ดลอดเข้ามาในห้องแถลงข่าวเลยทีเดียว โดยแหล่งข่าวภายในสโมสรระบุว่าทีมฟอเรสต์ได้ทำการจัดงานปาร์ตี้อย่างสนุกสุดเหวี่ยงในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าทีมเยือนอีกด้วย ป้อมปราการแห่งแอนฟิลด์น่าเสียดายที่นั่นไม่เป็นความจริงอีกต่อไปแล้วแต่มันเป็นสนามที่ใช้ในการเฉลิมฉลองของทีมฟอเรสต์ไปแล้วสำหรับวันนี้ อดีตนายทวารหงพูดถึงอนาคตซาลาห์หลังมีข่าวเตรียมลาลิเวอร์พูลโยกซบทีมซาอุกลางปีหน้าอาเดรียนซานมิเกลอดีตผู้รักษาประตูชาวสเปนของลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกชาวอียิปต์ของหงแดงจะไม่อำลาแอนฟิลด์ย้ายไปเล่นในศึกโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียในปีหน้า โกวัย 37 ย้ายจากลิเวอร์พูลกลับไปเฝ้าเสากับเรอัลเบติสในซีซั่นนี้กล่าวว่าผมไม่รู้จริงๆเกี่ยวกับความสนใจของทีมในซาอุดิอาระเบียนี่เป็นคำถามสำหรับซาลาห์แต่เห็นได้ชัดว่ามีรายงานและข่าวลืออยู่ที่มากมายและในหนังสือพิมพ์ก็พาดหัวข่าวแบบนั้นแต่ผมเห็นว่าเขามีความสุขที่สโมสร ชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วตอนที่เราอยู่ด้วยกันข้อเสนอจากซาอุและเราคุยกันเรื่องนี้แต่ชัดเจนว่าเขาต้องการอยู่ที่สโมสรต่อไปตอนนี้เขาอยู่ในสัญญาปีสุดท้ายกับสโมสรผมไม่รู้จริงๆไม่รู้ว่าพวกเขาเริ่มคุยกับเขาเกี่ยวกับการต่อสัญญาหรือเปิดทางให้เขาออกจากสโมสรแล้วหรือยังแต่ผมไม่เห็นทางเลยที่ซาร่าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในตอนนี้เขาจะตัดสินใจในท้ายที่สุดมันเป็นการตัดสินใจส่วนตัวและครอบครัวสำหรับเขาผมขอให้เขาโชคดีและอะไรก็ตามที่เขาตัดสินใจจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้ว สำหรับตัวรุกวัย 32 ปีเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลเพียงปีเดียวและยังไม่มีท่าทีจะขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปแต่อย่างใด เตียโก้ อัลคันตาราอดีตกองกลางทีมชาติสเปนเปิดเผยว่าสภาพร่างกายของเขาทำให้ต้องตัดสินใจ retire จากวงการลูกหนังเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาสตาร์วัย 33 ปีหมดสัญญากับลิเวอร์พูลก่อนประกาศ retire อย่างเป็นทางการจากวงการลูกหนังซึ่งเมื่อคืนนี้เขาก็กลับมาแอนฟิลด์ชมเกมพ่ายนอตติงแฮมฟอเรสต์เตียโก้กล่าวว่าผมคิดถึงการอยู่กับทีมและห้องแต่งตัวนะผมคิดถึงการแข่งขันการตัดสินใจ retire ถูกบีบจากปัญหาเรื่องสภาพร่างกายแต่ผมก็ยังรักษาความฟิตและพยายามลงเล่นให้มากที่สุดกับเพื่อนๆพยายามมีชีวิตอยู่ในเกม เตียโก้ไปทำงานกับฮันซิฟลิกที่บาร์เซโลนาแต่ก็ยุติสัญญาไปเพราะปัญหาเรื่องของภาษีท้ายที่สุดผมก็มีโอกาสกลับมาอยู่ในวงการฟุตบอลอีกครั้งช่วยเป็นทีมโค้ชของบาร์เซโลนาผมตัดสินใจเข้าไปมีส่วนร่วมไม่ใช่เพราะเรื่องวิชาการแต่เพราะประสบการณ์ที่ผมเคยทำสิ่งต่างๆในวงการมานานหลายปีและบทบาทที่ผมเคยมีภายในทีมผมแค่อยากส่งผ่านไปยังนักเตะคนอื่นผมชอบช่วยนักเตะใหม่ๆนักเตะดาวรุ่งให้พัฒนาขึ้นภายใต้โค้ชทำให้มีสปิริตที่ดีนะต่อการกลับมาแอนฟิลด์หนแรกนั้นเตียโก้บอกว่าเการอยู่ในสนามแห่งนี้แบบไม่ใช่แค่การเป็นนักเตะแต่เป็นในฐานะแฟนคือเป้าหมายมาเสมอ ผมโชคดีที่ชีวิตมอบโอกาสให้แก่ผมในการมาอยู่ที่นี่นาน 4 ปีในฐานะนักฟุตบอลคนหนึ่ง ผมเชื่อว่ามันคือหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของผมด้วย ตอนนี้ผมมีโอกาสได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนๆ และนักเตะในทุกๆเวลา การ